วันนี้นะคะลิสาจะพาคุณไปเปิดดวง top 5 5 ลัคนาราศี ราศีที่ดวงดีมากช่วงนี้นะคะ ซึ่งจะเป็นดวงที่พลิกชีวิตเลยก็ว่าได้ ซึ่งโดยเฉพาะนะคะเรื่องของดวงเนี่ยก็มีการที่ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปตามแต่ละช่วงเวลา ซึ่งนะคะก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของดวง และก็เป็นเรื่องของชะตาฟ้าพาเราไปด้วย ซึ่งคุณนะคะก็สามารถที่จะขอให้ตัวเองเนี่ยเป็นคนโชคดีได้ด้วยเหมือนกัน โดยที่คุณสามารถตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานนะว่าให้สิ่งดีๆเนี่ยเกิดขึ้นกับเรา โดยที่คุณต้องมีแรงศรัทธาแล้วก็ความเชื่อมั่นว่าสิ่งสิ่งนี้หรือสิ่งที่ดีๆก็สามารถที่จะเป็นของฉันได้เช่นกัน แน่นอนนะคะ5ลัคนาราศีที่ลิสากำลังจะพูดถึงเนี่ยว่าความที่ว่าคุณมีดวงเปิดในเดือนกรกฎาคมนี้เนี่ยจะเปิดในเรื่องของอะไรบ้าง เรียกได้ว่าเปิดทุกเรื่องเลย ก็เรื่องแรกนะคะก็คือจะเป็นเรื่องของการงานที่โดดเด่น แล้วก็เรื่องของการเงินที่จะบังเกิดแต่ความมั่งคั่ง เกิดแต่ความร่ำรวย จะมีเงินเข้ามาหาคุณจากหลายๆทิศทาง ความรักของคุณก็จะรุ่งเรืองด้วยเช่นกัน ราศีต่างๆที่จะเข้ารอบในเดือนนี้ 5 ราศีเนี่ยคุณนะเตรียมตัวรับโชคใหญ่ได้เลย ดวงของคุณนะเปิดสุดๆ แล้วเรียกได้ว่าเป็นดวงที่เฉิดฉายเด่นกว่าลัคนาราศีอื่นๆ เดือนนี้เป็นเดือนที่คุณเนี่ยเรียกได้ว่าคุณเนี่ยจะบังเกิดแต่ความโชคดี เพราะอะไร เพราะว่าช่วงเดือนนี้เนี่ยจะเป็นช่วงที่ดาวเคลื่อน เดือนก็ย้ายส่งผลนะคะ ให้ดวงของคุณเนี่ยเกิดความปัง เกิดความเฮง เกิดโชคใหญ่เข้ามาได้เลย ซึ่งเรามาดูกันเลยว่า 5 ลัคนาราศีมีใครบ้าง เริ่มที่อันดับที่ 5 ก็คือราศีกัน อันดับที่ 4 ของความโชคดีนะคะ ก็คือราศีกุม ดีใจด้วยกับอันดับ 3 นะคะ ราศีเมถุนนั่นเอง ต่อมานะคะ อันดับ 2 ก็คือราศีมีน ทุกคนอยากจะรู้แล้วใช่ไหมคะ ราศีอันดับ 1 ก็คือราศีตุลนั่นเองค่ะ ทุกคนคอมเมนต์มาตามที่ลิสาบอกนะคะ คอมเมนต์แบบไหนเราจะได้รับในสิ่งสิ่งนั้น ฉันเป็นคนอุดมสมบูรณ์ทางด้านการเงิน ฉันเป็นคนอุดมสมบูรณ์ทางด้านการเงิน คอมเมนต์สิ่งนี้มานะคะ แล้วคุณจะได้รับและได้เป็นในสิ่งสิ่งนั้นค่ะ ขอบคุณมาก